ที่นี่ขอโอกาสพูด ตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่าจะหลงไหลอะไร แต่ให้เป็นที่รู้เป็นที่เข้าใจกันว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องแรกที่จะพูดก็เรื่อง ปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ อย่างที่พระเรียกปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้สอยที่อยู่อาศัยและยาแก้โรค นี่เรียกว่าปัจจัยสี่ ชาวอินเดีย จะเรียกมาเป็นครูก็ได้ ถ้าเราไม่ได้คบกับชาวอินเดียยังเป็นไทย ที่อยู่ทางทิศเหนือใกล้ๆประเทศจีน มันก็จะต้องมีวัฒนธรรมเหมือนประเทศจีนอาหารการกินก็ต้องเป็นแบบจีน เดี๋ยวนี้ชาวอินเดียก็มาจับยึด ก็มาสอนให้อย่างอินเดียการกินอาหารมันจึงกลายเป็นอย่างอินเดีย ถ้าเป็นอย่างจีนอาหารเผ็ดไม่มีเครื่องเทศไม่มีนี่ถ้าเป็นอย่างจีน แต่เดี๋ยวนี้คนไทยที่นี่ได้กินอาหารที่มีรสเผ็ดที่เรียกว่าแกง แล้วก็รู้จักใช้เครื่องเทศ มีน้ำพริก กิน ทำอะไรเข้ากับชาวอินเดีย คนไทยก็ไม่มีน้ำพริกกิน อย่างนี้ก็จะ เป็นอย่างที่จีนเขาใช้น้ำจิ้มเท่านั้นแหละ นี่คนไทยมีน้ำพริกกินเนี่ยก็ถ่ายทอดมาจากอินเดีย ที่อินเดียมีน้ำพริกกินก็เอาพริกมาตำกับหัวหอมแล้วก็ใส่ น้ำส้มใส่ไม่เป็นทำเป็นน้ำพริก ชาวอินเดียมาสอนให้รู้จักกินน้ำพริก และที่น่าหัวที่สุดก็คือชาวอินเดีย ก็มาสอนให้คนไทยที่นี่รู้จัก รับประทานอาหารด้วยมือเอามือหยิบใส่ปากกินด้วยมือ ไม่กินด้วยตะเกียบอย่างพวกจีน ถ้าไม่ได้คบค้ากับพวกจีนแล้ว ไม่ได้คบค้ากับพวกอินเดียแล้วกินอาหารกับมือไม่เป็น พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายฉันข้าวด้วยมือทั้งนั้นแบบอินเดีย เดี๋ยวนี้ก็ยังมีในอินเดีย แต่ทำอย่างเป็นพิธีรีตองนะอย่างกินข้าวด้วยมือกันทั้งนั้น รัฐมนตรีก็กินข้าวกับมือ นี่เรา วิธีกินข้าวกับมือ มีอาหารเผ็ดร้อนเป็นเครื่องเทศ มีน้ำพริกกินนี่ก็เพราะชาวอินเดียมาสอนให้ ถ้าใครชอบน้ำพริกก็ควรจะขอบใจ ทีนี้เครื่องนุ่งห่ม ถ้าไม่ได้คบกันกับชาวอินเดียแล้วนุ่งโจงกระเบนไม่มีนุ่งโจงกระเบนไม่มีแน่ๆไอ้นุ่งโจงกระเบนนี่มันของอินเดียมาสู่ที่นี่มาสู่เขมรแล้วถ่ายทอดมาที่นี่ อาตมาไปที่อินเดียในที่แห่งหนึ่ง บ้านนอกไปสักหน่อย สะดุ้งพอเหลือบไปเห็นมาคิดว่าเป็นเมืองไทย มัน นุ่งผ้าโจงกระเบนเหมือนไทยไม่ใช่เหมือนแขกฮินดูเหมือนไทยอย่างที่คนไทยผู้หญิงนุ่งผ้าโจงกระเบนเหมือน ถ้าดูไปจากทางหลังเสื้อก็เหมือน แล้วข้างบนก็ทูนกระจาดกระเชิญแล้วมันก็นาดแบบไทยมือนาดแกว่งแบบไทยสะดุ้งคิดว่าเมืองไทย พอเข้าไปใกล้ที่ไหนเป็นแขกอินเดียนี่ ถ้าเราไม่ได้ สมาคมกับชาวอินเดียแล้วการนุ่งผ้าโจงกระเบนนี้ไม่มี นั่นนะขอคิดดูว่า เรื่องนุ่งห่มนี่มัน เกี่ยวข้องกับ อย่างดีก็ใช้เครื่องนุ่งห่มอย่างจีนนุ่งกางเกงกัน ไปแบบนั้น นุ่งผ้าเป็นผ้าพื้นๆนี่ ผ้าพื้นเดียวยาวเนี่ยมันไม่มี มาถึงนุ่งผ้าลายก่อนเรียกว่าผ้าลาย ผู้หญิงผู้ชายก็นุ่งผ้าลายก่อนแต่ก่อนผ้าลายมาจากอินเดียไม่ใช่ของฝรั่งอย่าเข้าใจว่าของฝรั่ง ที่มณฑลสุรัตของอินเดียภาคตะวันตกที่เขาผลิตผ้าลายนานาสารพัดอย่างสารพัดลายสารพัดสี มาขายเมืองไทย นั่นก็เท่ากับสอนให้คนไทยรู้จักนุ่งผ้าลายนุ่งผ้าโจงกระเบน เครื่องนุ่งห่มเป็นอย่างนี้ รู้จักนุ่งผ้าโจงกระเบน ที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มีโบสถ์มีวิหารทำอย่างแบบโบสถ์วิหารอย่างอินเดีย ไม่ได้ทำอย่างจีนไม่ได้ทำอย่างฝรั่งโบสถ์วิหารบ้านเรือน พอจะถอดรูปแบบทางสถาปัตย์ ออกมาได้ว่ามันเลียนแบบอินเดียมากกว่าอย่างอื่นบ้านเรือนของเรา วัดวาอารามทั้งหลายก็ดูเถอะมันสร้างในรูปแบบที่ถ่ายทอดจากอินเดีย ที่อยู่ยา รักษาโรคนั่นคือตำราสมุนไพรที่ทุกๆวัดก่อนที่ทำ ก่อนที่ยาฝรั่งจะเข้ามาอยู่ยาอยู่ตามวัดทั้งนั้นทุกวัดจะมียาสมุนไพร คอยแจกให้นี่ มันมียาสมุนไพรนะ ซึ่งสอนจากอินเดียโดยตรงนะเอาสมุนไพรชื่อนั้นในดินในป่ามาทำอย่างนั้นอย่างนั้น ตำรายาแบบไทยแบบสมุนไพรแบบไทยนั้นถอดมาจากตำราอินเดียถอดมาจากตำราอินเดีย ชื่อตำราก็เป็นอินเดีย เมื่อชื่ออยู่ชื่อยาหลายอย่างก็ยัง เป็นของอินเดีย แล้วบางทีก็เอามาโดยตรงเอามาจากอินเดียโดยตรงซึ่งแผ่นดินนี้มันไม่มี เช่นสารพีเช่นกันนิกาเช่นพิกุลบุญนาคเหล่านี้มันไม่มี มันเอามาจากอินเดียโดยเฉพาะไอ้กันนิกา มะลินี่ก็มาจากอินเดีย นี่เรื่องยูกยาได้รับมาจากอินเดียเป็นสมุนไพร นี่ที่ว่ากินหมากเนี่ยมันของอินเดียเราไม่ได้กินหมาก แบบอื่นกินหมากแบบอินเดียโดยตรงไปดูที่อินเดียก็จะตกใจว่ายังกินหมากกันอยู่ เมืองไทยชักจะเลิกแล้วแต่อินเดียยังกินหมากกันอยู่มาก คนไทยกินหมากเป็นภาษาอินเดียมาสอนให้ แต่ชาวอินเดียไม่ได้เอาบุหรี่ยาสูบยาฝิ่นมาให้เนี่ย รู้ไว้ด้วยอย่าไปเข้าใจผิดกันครับ แต่เอาหมากกันมาให้มากินกันจนปากแดงไปหมดจนเป็นของ เรียกว่าคนไทยต้องกินหมากปากแดง ที่จริงมันของอินเดีย เรื่องยูกยาชนิดนี้ ตำรายาเป็นอย่างเดียวกันกับตำรายาโบราณของอินเดีย โรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนเหมือนกัน ไข้โรคฤดูร้อนโรคในเขตร้อนมันเหมือนเหมือนกันอินเดียกับไทยใช้ตำราเดียวกันได้ นี่เรียกว่าโดยปัจจัยสี่ถ่ายทอดมาจากอินเดียมาเป็นอย่างไทยมีชีวิตอย่างไทย